จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Patches มาขัดจังหวะ Olive กับ Brownie ที่กำลังจะกินช็อกโกแลตในโรงอาหาร หากเราพา Brownie ไปเจอ Patches ที่ห้องสมุดก่อนจะมากินช็อกโกแลต Patches ก็จะโผล่มาโดยบอกว่าอยากจะมาสนุกด้วยกันก่อนตาย และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนคงเดาออกว่าสนุกของ Patches เนี่ยคืออะไร เมื่อเห็นดังนั้น Brownie จึงรีบยัดช็อกโกแลตเข้าปากโดยบอกว่าขอตายเพราะช็อกโกแลตดีกว่าตายเพราะไอ้โรคจิตนี่ แต่แน่นอนว่ากว่าช็อกโกแลตจะออกฤทธิ์ Brownie ก็ได้สนุกกับ Patches เสียก่อน จากนั้น Patches ก็จะบอกว่าฉันนี่ไม่ชำนาญเสียจริงที่แทงไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ เลยทำให้ Brownie ต้องตายอย่างช้าๆและทรมาน แต่ถ้านายช่วยฉัน Brownie ก็จะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนั้นนะ จากนั้นเราก็สามารถปฏิเสธได้ 3 แบบ ซึ่งไม่ว่าจะเลือกแบบไหนก็ทำให้เราได้มาสนุกกับ Patches อยู่ดี และก็ทำให้เราได้รับฉากจบ Sugar Craving มานั่นเอง